การเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ระบบ New GFMIS Thai ผ่านระบบการพิสูจน์ยืนยันตัวตน Soft Token ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กคศูนย์สี่หนึ่งสี่จุดสองทับสองเจ็ดเจ็ดสามแปด ลงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบ New GFMIS Thai ด้วยระบบการพิสูจน์ยืนยันตัวตน Soft Token สำหรับเทศบาลตำบล ด้วยเทศบาลตำบลจะเป็นหน่วยรับงบประมาณโดยตรง ตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงต้องเบิกเงินจากคลัง ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยต้องปฏิบัติงานผ่านระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New GFMIS Thai ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป โดยบุคลากรของเทศบาลตำบลที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ใช้งานในระบบ New GFMIS Thai ต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานผ่านระบบพิสูจน์ยืนยันตัวตน Soft Token ซึ่งกระทรวงการคลังได้พัฒนา Soft Token ที่มีความมั่นคงปลอดภัย สอดคล้องกับกฎหมายดิจิทัล และแนวทางการใช้งานดิจิทัล ไอ ดี สำหรับประเทศไทย โดยให้เทศบาลตำบลเตรียมความพร้อมก่อนการลงทะเบียน Soft Token ดังนี้ สเต็ปที่หนึ่ง ตรวจสอบสิทธิผู้ใช้งานอุปกรณ์ GFMIS Token Key โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และให้จัดทำคำสั่งมอบหมายผู้มีสิทธิ์ใช้งาน Soft Token จำนวน สาม สิทธิ์ ตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่กคศูนย์สี่ศูนย์สองจุดสองทับวหนึ่งสองสาม ลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สเต็ปที่สอง ติดตั้งแอปพลิเคชัน Nexus Smart ไอ ดี ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ สเต็ปสาม ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง หากท่านได้ดำเนินการติดตั้งไว้แล้ว ให้ข้ามไปสเต็ปสี่ สเต็ปสี่ ตรวจสอบการยืนยันตัวตนที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง ตรงมุมล่างขวาของจอ กดปุ่มโปรไฟล์ ถ้าเป๋าตังแสดงข้อความยืนยันตัวตนแล้ว โทรศัพท์มือถือของท่านสามารถลงทะเบียน Soft Token ได้ หากเป๋าตังแสดงข้อความรอยืนยันตัวตนเพิ่มเติม ให้ท่านกดปุ่มยืนยันตัวตน และดำเนินการยืนยันตัวตนต่อจนสำเร็จ หรือยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ เมื่อดำเนินการครบทั้งสี่สเต็ปแล้ว ท่านสามารถลงทะเบียน Soft Token ได้แล้วค่ะ สามารถดาวน์โหลดคู่มือการใช้งาน Soft Token ตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ ขอให้ท่านดำเนินการลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบ New GFMIS Thai ด้วย Soft Token ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะ